ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อ่าฮะ วันนี้หมากับลูกพี่จะเข้าไปในดินแดนที่เราจะสามารถต่อต้านแรงโน้มถ่วงได้หมาจะสามารถเดินไต่บนกำแพงหรือขึ้นไปบนฟ้าเลยก็ได้แบบอิสระ ว้าว เราสองคนจะพิชิตที่นี่ได้ไหม ไปดูกันเลย โฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกกูเป้วันนี้เราจะมาทำภารกิจต้านแรงโน้มถ่วงกัน
มันจะต้านยังไงสิ husky เราก็ยืนอยู่บนพื้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวต้านแน่นอนพี่ร็อคลองกระโดดลงไปดิพี่ร็อคจะไม่ตก
ไหนลองดูนะให้เจ็บอ่ะให้เจ็บ ให้
มาก็ตุยแย่ด้วยไหม
ไอ้บ้า
มาแค่แกล้งเล่นนิดหน่อยพี่ร็อค มันไม่ได้ต้านแรงโน้มถ่วงแบบนั้นมันต้านแบบนี้ต่างหากพี่ร็อคดู ตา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 นี่
สไปเดอร์ husky ว่ะ husky
ทุกคนดูเราเดินไต่กำแพงได้
นี่อย่างหล่อเท่อย่างหล่อเฟี้ยว
เราเดินตีลังกาหัวกลับด้านแบบนี้ก็ได้ด้วย
นี่เราฉันไปเดินบนแกบ้างได้ไหมเฮ้ย
ลูกพี่ไปไหนเอาพี่ร็อคทำอะไร
ว้าวมันสลับกันไม่ได้ husky แกต้องสีแดงฉันต้องสีน้ำมันเงิน
พี่ร็อคมาเจอพี่ชายคนเนี้ยขอคุยด้วยหน่อยดีครับพี่ชายเขาบอกว่าเขาชอบดูโลกที่กลับตาลปัตรตีลังกาแบบนี้มากเลยพี่เหรอ
ว่า husky ตูดเขาติดกาวไว้เหรอ
เฮ้ยเขามีพลังเหมือนเราไงพี่เหรอ
มันมีตุ่มอะไรไม่รู้ husky ตรงนี้
เฮ้ยนี่เลยหมาเป็นคนกดเอง
เอาแล้วไงต่อวะ
ลูกพี่ก็เดินลงไปสิเหรอ
ได้เลยฮะ
ลูกพี่จ๋า
ขออีกรอบได้ไหม
แล้วหมาไปไง
รอแป๊บหนึ่งนะฉันจะหาทางพาแกกลับมาเอง husky จึกกระดึกจึกกระเดยว้าวมันมีเสาอะไรเนี่ยนี่มันคือ retrieve tape จึกกึก
ว้าวนี่ไงหมาไม่ต้องเดินเองก็ได้ตอนแรกหมาคิดว่าหมาต้องกดปุ่มแล้วก็วิ่งลงมานี่นะ
husky แกเห็นฉันไหม
ลูกพี่เอาไปทำอะไร
ทะลุเสาเข้าไปแล้วด้วย
ตรงนี้มีป้ายด้วยพี่เหรอ
Don't touch the radar ก็ชัดเจนนะ husky
ลูกพี่ห้ามสนนะไม่งั้นเราจะตุยเย่แบบแพ็คคู่
ห้ามจิ้มซอสเด็ดขาด
ลูกพี่ห้ามแกล้ง husky ด้วยเพราะถ้า husky ตุยเย่พี่ร็อคก็ตุยเย่
มันแกล้งไม่ได้ husky จะแกล้งแกไง
ไว้พี่ร็อคมาไม่ได้เหรอ
อย่าปากแจ๋วหน่อยเลย
นี่เลยอัญเชิญพี่ร็อคมา
ถึงตากับฉันแล้ว husky เป้าหมายของเราคือ100 เมตรแรกยังไงล่ะ
ลูกพี่หมาตกลิฟต์มาขึ้นไม่ทัน
เอารอแป๊บ
เฮ้ยจ้ะนี่เลยอัญเชิญพี่ร็อคมา
husky ฉันเวียนหัวเล็กน้อย <laughs> กลับหัวกลับหางหมดแล้วเนี่ย
ลูกพี่ต้องไต่ขึ้นไปกดปุ่มให้ husky
เอาจักแรกจะก่อนแล้วนะเจ๊กเกิ๊ก
เจ๊อัญเชิญพี่เหรอ
ว้าวสุดยอดไปเลย Bird Pay Power อ๋อนี่ไง husky ไอสีม่วงนี่คือเดินได้ทั้งคู่
ว้าวสุดยอดไปเลยสีแดงกับสีน้ำเงินรวมกันเลยเป็นสีม่วงไงพี่เหรอ
ห้ามตกนะเว้ยตกตัวนี้เลิกคบนะเว้ย
เฮ้ยมีแต่คนติดต้องเท่านั้นมาเริ่มมึนหัวแล้วพี่เหรอ
กลับไปกลับมากลับหน้ากลับหลังอยู่นั่นแหละ
นินนะเนี่ยอะไรอ่ะ
Where's God for the platform แกต้องไปยืนรอฉันตรงนั้นก่อนแป๊บสักหนึ่ง
ว้าวลูกพี่ห้ามโดนลาวานนะ
ไม่มีหรอก husky เก่งๆอย่างฉันไม่มีโดนแน่นอนลาวา
ถ้าตุยเย่นี่ตุยเย่คู่เลยนะ
อัพ อัพ
ลูกพี่ทำอะไร
อัพอัพ
เฮ้ยจ้ะ
โอ้เปิดตะปูเรียบร้อยโอ้โห husky มันหนีบเฉียดขนตุดเข้าไปนิดเดียวเองประตูนี่มันจะรีบหนีไปไหนวะ
ลูกพี่ต้องหมุนอันนี้มาให้ husky
ย่อมได้ อันนี้เลย
วันนี้ภารกิจของเราจะไปถึงไหนอะ
ก็บอกแล้วไงว่าภารกิจแรก100 เมตร
45แล้วพี่ลองมันง่ายเกินไปเปล่า
เอ้ย ไม่ต้องพูด
ลูกพี่หมารู้สึกมึนหัวเล็กน้อยเลือดตกหัว
ตามมาเร็วเข้า husky
เฮ้ยจ้ะ
แล้วก็ตีลังกากลับหลัง
นี่เลยกด
อันจะเชิญ
ใจดีอะพี่ชาย
ดีพี่ชายเขาบอกว่าเกรกให้หมวกนี้เข้ามาเขาเป็นคนที่ดีมากเลยแต่เกรกหายตัวไปประมาณ50 กว่าปีแล้ว husky ไม่มีใครรู้ว่าเกรกหายไปไหน
ใช่พี่ชายที่นั่งอยู่ตรงเมื่อกี้หรือเปล่า
นั่นนะสิ husky เขาดูหน้าตาคล้ายๆกันนะ
ลูกพี่เราแวะปิ้งมัชเมลโล่กินกันไหมอ่ะ
ไหนมีไหมล่ะ
ไม่มี
และชวนทำเพื่อ
ไปทางไหนต่อ
นี่ไงฉันไปแล้วไม่รอแล้ว husky
เฮ้ยลูกพี่รอหมาด้วย
เฮ้ยเจ๊เกิ๊กนี่เจ๊เก๋ย
ลูกพี่ห้ามทำ husky ตุยเย่
ไปเร็วเข้า
ไม่งั้นเราจะตุยเย่คู่เบลกับตลปัดนี่เลยเรียกลูกพี่มา
ไปทางไหนต่อวะ
นี่ไง don't touch ลาวาอีกแล้วพี่
อย่าเจนะไอฮัสโกโมฮัสเก้
เฮ้ยทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าหมากับลูกพี่จะไปได้ไกลแค่ไหนใครไปได้ถึงกี่เมตรคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะว้าวลูกพี่นี่มาจิ้งจก husky
จิ้งจก husky แล้วเข้าโอ้ว้าว
นี่เลยโอ้โหทุกคนดูพี่ล็อกกับเจ๊คนนั้นล่วงไปตุยเย่
husky ฉันเริ่มขึ้นไส้เล็กน้อย
ลูกพี่เรามาเจ๊คนนั้นเขาตุยเย่
เจ๊ไม่ได้อ่านคู่มือการใช้งานหรือเปล่า
นี่เลยพี่เราเดี๋ยวมา
เฮ้ย เกือบตัวเย่ husky โหเกือบตัวเย่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอทำใจก่อนขอทำใจก่อน
แล้วลูกพี่จะโดดไปยังไง
husky husky แกหมุนดิหมุนแพลตฟอร์ม
ตุยเย่ ด้วยอำนาจแห่งการเติม Robux
มันต้อง <laughs> เติมกันหน่อย husky เดินไปตั้งนาน
ก็ลูกพี่ไม่ลอย husky หมุนให้เสร็จก่อนลูกพี่ใจร้อน
จะขอโทษ
ลูกพี่เรียกไปมาตั้งแต่เมื่อวานละ
ก็มาแล้วเมื่อวานมาเล่นคนเดียวมันเล่นไม่ได้แกนะ husky
ลูกพี่โดดไปเสีย
ฉันมาละหมุนเร็วเข้า
ว้าวนี่ไง
หยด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 นั่นแหละ husky ไม่ทำงี้ตั้งแต่แรกวะ
ก็มาทำอยู่พี่ล็อกนี่เลยห้ามโดนลาวาตัวแย่แล้วพี่ล็อก
มีแต่คนติ๊งต้องกันแหละที่โดนลาวา
เสีย Robux ไปเยอะกว่านี้เจ๊จะเบิดกระโหลกแล้วนะพี่ล็อก
เมื่อกี้ฉันเกือบเบรกไม่อยู่ husky
เจ๊บอกว่าเราติดเกมเติมเกมแบบบุฟเฟ่
เฮ้ย
อันเชิญลูกพี่มา
80 เมตรแล้ว husky อีกนิดเดียวก็จะถึง100
เฮ้ย100 เมตรมัน easy ไปพี่เราภารกิจวันนี้200เลยดีกว่า
ไม่ต้องพูด
ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องพูดเลยให้ถึงก่อนแล้วค่อยพูดเท่กว่าเยอะ
เฮ้ยจ้ะนินเนี่ยโอ้โหกระโดดแบบโลกกลับด้าน
นี่มันถูกต้องเปล่าวะในทางเนี้ย
เฮ้ยเชื่อมั่นในสัญชาตญาณยาน husky ได้เลยพี่แล้วทุกคน มายืนตะแคงอย่างนี้ได้ด้วย
ไม่ต้องโม้เยอะเร็วๆเข้ามาก็
ลูกพี่หมารู้สึกว่าบอลชอนที่กินไปมันขึ้นมาแล้ว
จะขย้อนออกมาแล้ว
ว้าวเรามาถึงจุดพักที่2แล้ว The Jungle
เจ๊อย่างนี้เท่ากับเรา checkpoint อย่างวะ husky
ไม่แน่ใจพี่
หา checkpoint ก่อนได้ไหมมี checkpoint ให้เหยียบไหมวะ
ไหนอะ checkpoint มีแต่คนขายของพี่ล็อกโอ้โหของเต็มไปหมดไม่เอา
checkpoint ช็อกกระเพกไม่มีเลยเหรอ
ไม่เห็นมี checkpoint เลยพี่
เอางั้นก็ไปกันต่อไม่ต้องรอละ
เขาบอกว่าห้ามหล่นด้วยนะพี่เหรอ
แกนั่นแหละแกต้องเป็นคนไปตรงเนี้ย
เฮ้ยเชื่อหมาได้ว้าวพี่ล็อกมาจะอ้วกเล็กน้อย
ฮาเฮเลยนะตกตรงใน husky
ทุกคนดูดิโลกมันหมุนติ้วติ้ว
upside down style อาตาฉันละเจ๊กึกเจ๊เกย เจ๊กระเดยกึกกึก
มายืนรอบนแท่นแล้วพี่ล็อก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลูกกูพี่
อย่าบอกนะ
ด้วยอำนาจในการเติม Robux
husky ลอง spawn checkpoint ไหม
ถ้ามาไป checkpoint แรกทำไง
เอ้ยฉันว่าได้เราเลย checkpoint มาแล้ว husky
เจ๊ checkpoint 100 เมตรจริงด้วย
เกือบไปว้าว
ลูกพี่จะตุยแย่สองรอบไม่ได้นะ
เอ้ยเอาจริงแล้วคราวนี้เมื่อคืนนอนน้อยเล็กน้อย husky นอนดึกเกินไปไง
นี่เลยเดี๋ยวดู husky จะโชว์ความโปรให้ดูพี่ลองจับตาจับตูดูคนจริงเขาไม่หล่น obby กันหรอกพี่หรอก
ใช่เหรอ
นี่เลยหมามายืนรอที่ลิฟต์แล้ว
เอ้ย เกือบตัวเย่ว้าวเกือบตัวเย่ husky
ลูกพี่จะตกอีกรอบไม่ได้นะ
แล้วไหนคือเสาอะนี่ไง husky อยู่ดีก็ผ่าน
เอาแล้วไม่ต้องขึ้นลิฟต์เหรอ
ผ่านจะเลยว่ะ husky อยู่ดีๆก็มาอยู่ตรงนี้อ่ะว้าว husky เราโกงเกม <laughs> จะเกิกจะเกยนี่มาเลยไปอย่างรวดเร็ว
แล้วข้ามด่านมาเฉยเลยพี่เหรอ
ฉันเกลไงล่ะ husky ฉันแขวแก้วมากเอ้ยจะ
พี่ล็อกมั่ว
เอ้ยมันก็มาได้แล้วกันจะมั่วไม่มั่วก็
ลูกพี่มากับมาตะลายหมดแล้วมันกลับตาลปัดไปหมด
มาเร็วเข้า144 เมตรแล้วว้าวเราไปกันอย่างรวดเร็วว่องไวทันใจโจ
ว้าวนี่มันถ้ำอะไร เขาเขียน
โอ้ โอ้ว้าว husky เราต้องใช้ความเร็ว
ดูพี่เมื่อกี้มันเกิดขึ้นเร็วเกินไป
จะเกิกเราไปตรงนี้ต่อได้ไหมนี่ไง husky ตรงนี้มีทางไป
มันต้องไปกดปุ่มแดง
งั้นแกก็ต้องเป็นคนไปแล้วล่ะปุ่มแดงมันหน้าที่แกไง
นั่นไงข้างบนพี่เราจะต้องเดินทางไป
โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึงมันต้องขึ้นตรงนี้เจ๊เกิกหยุดก่อนแล้วเข้าหยุดก่อนหยุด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 เอออ่ะไปต่อ
ไปต่อ
หยุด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 อ่ะตาแกแล้ว husky
ไปทางไหนมาต้องเดินย้อนกลับไป
ไม่ทันละ husky รอใหม่แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเชือกกลับมาแล้ว
ไปเร็วเข้า
เจ๊อัญเชิญลูกกูเปี้ยออกมา
เชียงชง
เฮ้ยจะ
ตกได้วะ husky ไม่เห็นเป็นไรเลย
บ๊อบว้าวตาหมาพี่ล็อกไปยืนจ่อรอตรงนั้นสิ
เดี๋ยวฉันจะยืนจ่อรอแกเองแล้วเข้า husky จะเกิกจะ เกือบไปเกือบไม่ทัน
พี่เราหมาไปไหนต่อ
อัญเชิญแกมาตรงนี้ยังไงล่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
แป๊บหนึ่ง
พี่ทำอะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง husky แกเชิญฉันกลับไปได้ไหมวะ
นี่ไงอัญเชิญพี่เรากลับมา
เยี่ยมมากจะไปทางไหนต่อวะ
ลูกพี่เดินไปตามลูกศรสิฮะมันมีที่อัญเชิญอยู่ข้างบน
รอแป๊บสักหนึ่งจะเกิกนี่ไง มาแล้วค่ะ husky
ลูกพี่นี่เป็นภาระจริงๆเลย
<laughs> น้อยแน่จะโดนน้ำทิ่มตามตูดก็แล้วกัน
มันเดินออกข้างๆได้นี่นะพี่เราปะเถอ
เอาไปไหนอะนี่มาแล้วค่ะ husky
ว้าวดีครับพี่ชาย
จะเกิกจะกระเดยจะกระเดยเกิกเกิก
ว้าวลูกพี่อันนี้เลย
อันนี้ระวังนะหนามมันจะทิ่มตำตูดได้นะ husky
ลูกพี่มาตกไกลมากลูกพี่อัญเชิญเร็วเข้า
มันจะอัญเชิญยังไงวัดเสามันไม่อยู่แถวนี้ husky รอแป๊บหนึ่งเลยแกรอแป๊บหนึ่ง
หมามีอะไรบอก
อะไรอ่ะ
มันลงมาจุดเริ่มต้น
ว้า ฮาเฮเป็นจำนวนมากรอแป๊บหนึ่ง husky ฉันว่าจะเห็นเสาแล้วแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ภาระรอแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยพี่เราก็เป็นภาระเหมือนกันเลยนะโด
นี่ไงเล่าดาโดดาเดอะไรเราไม่นานเจอไปกลับมาเลย
ไปทางไหน
นี่ไง husky มันจะทิ่มหน้ากันอยู่แล้วเนี่ย
ลูกพี่หมาไม่ชอบหนาม
หนามก็ไม่ชอบหน้าแกเหมือนกันแหละ
เฮ้ยจะอัญเชิญลูกพี่มา
เอาตาฉันละจึกกระดึกจึกกระเดยจึกกระเดยกึกกึกจึกกระดึกจึกกระเดยว้าว husky จะ200แล้ว husky เราโคตรเก่งเลยว่ะ
บอกแล้ว200ก็ง่ายเกินไปเราเอา300เลยไหมพี่เหรอ
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยจ้า
นี่เดินแบบสไปเดอร์แมนสไตล์
FC ทุกคนไปได้ถึงเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
มีที่นอนพักด้วยว่ะ husky
เฮ้ยลูกพี่หมาต้องไปกดเปิดประตูเฮ้ยจ้า
อย่าตกเด็ดขาดเลยนะ
เฮ้ยอ่ะ
ไม่เอานะ husky
พยายามอยู่พี่เหรอ
husky ตั้งใจนะตั้งใจ
ลูกพี่ดูดิหมายืนเป็นไมเคิลแจ็คสัน
แล้วค่ะ husky
ฮีฮี
ฮีด้วยฮูฮู
โอนโดพี่ลงหมาต้องไปต่อทางนี้ มันมีสิ่งที่เรียกว่าหนามด้วยพี่หรอกเฮ้ยอับเบ
จึกกึก อีกนิดเดียวมันจะ200อยู่แล้วไอ้บังอะ
ด้วยอำนาจแห่งการเติม Robux พี่ลองเติมไป50 Robux แล้วจะเจ๊ตีแน่เลย
ไอ้บากก็
ก็หมาไม่ถูกกับหนามอ่ะเจ๊ลูกพี่เราผ่านแล้วคราวนี้
แล้วข้าว husky
หมามึนหลงทิศเล็กน้อยลงไปทางไหน
เดี๋ยวตรงนี้ฉันต้องเหยียบให้แกว่ะแป๊บหนึ่งนะเจ๊กึกพร้อมยัง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลูกพี่ไปไม่ทัน เจ๊ขึ้นบันไดอัญเชิญลูกพี่มา
ว้าวสุดยอด
นี่ไง204แล้วพี่ล็อกเจ
โอ้ my god สุดยอดจริงๆ husky ไปกันต่อเลย
มาดูกันว่าเราจะไปได้ถึงไหน
เจ๊กระเดยเจ๊กระเดยกึกกึกเจ๊กึกเจ๊กเกย
เรียกหมาว่าจิ้งจก husky
อัญเชิญ
ลูกพี่รู้ไหมเมื่อกี้ลูกพี่ลังกาเกียวด้วย
เอาแน่นอนสิคนมาหล่อเท่
ไปไง
ลงบันไดมา husky เราไม่ต้องกลัวตราบใดที่มันไม่ใช่ลาวาหรือเหวหรือน้ำแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวเราไม่ตุยเย่แน่นอน
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วนี่หมาอยู่บนอะไรกังหันโอ้ว้า
ว้าว
ว
ว้าว Inception ว่ะ husky เอ้ย ไอ
ก็ลูกพี่เดินไปทางด้านสิฮะ
โอ้ สุดยอดไปเลย husky เรา200แล้วว้าวอย่างนี้ต้อง
ตื้อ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  พี่ชายชื่อพี่ชายเกรกก็เปล่าไม่ใช่นี่นะ
ก็ชื่อว่าบ๊อบบี้วะ husky
ลูกพี่เราจะไปต่อไหม
อีกสักหน่อยก็แล้วกัน husky
เฮ้ยโชว์พลังอันแข็งแกร่งของเรา
ว่าแต่มันไปด้านไหนวะ
นี่ไงพี่ลองตาม husky หมอ
ทำไมจะต้องตามแกด้วยวะ
ไม่ใช่ทางนี้พี่หรอก
ก็บอกอยู่ว่ามันไม่ใช่ทางนี้
นี่ต่างหากพี่ลองติ่งตอง
ฉันเหรอให้พูดใหม่
husky เอง
แล้วไปไหนต่อ
นี่ไง
เจ๊เกิกอ้าว
ทำไมมันเป็นสีฟ้าแต่หมาเดินได้อะ
มันแค่เป็นพื้นเฉยๆหรือเปล่า เฮ้ยเจ๊ก วิตรงนี้แอบยากนิดนึงเฮ้ยเจ๊ก
เฮ้ยจะ เกือบ เฮ้ยเจ๊ก
เจ๊เกิกเจ๊เกย
เฮ้ยเจ๊กู
เจ๊เกย
กูกระดูกกู
นี่ยังรอดอยู่ husky ว้าวสุดยอด
ลูกพี่มีคนขอความช่วยเหลือบนนั้น
ไหนวะ
น่ะ
เขาอาจจะไม่ได้ขอความช่วยเหลือก็ได้ซ้อมเต้นอยู่หรือเปล่า
เขาเต้นแอโรบิกเหรอ
ใช่ฉันว่างั้นแหละ husky ตรงนี้แกต้องเหยียบอ่ะ
ลูกพี่ขึ้นไปยืนบนแท่นนั้นก่อน
นี่ไง
เฮ้ยจ้า
เจ๊เกิกนี่สุดยอดไปเลยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยจ้า
ว้าวกลับหัวกลับหางสุดยอดไปโผล่ตรงไหนวะเนี่ยนี่มาเร็วเข้า husky
ว้าวสุดยอดไปเราเจอเพื่อนด้วยพี่ล็อกนี่ไร
เอาตาฉันแหละ
ลูกพี่กดเร็วเข้าว้าว
เอาไปเร็วอันต่อไปเลย
เอ๊บว้าวพี่ล็อกดู husky
husky กัน husky ไปอันต่อไปที่โว้ย
เขาพยายามอยู่พี่ล็อก
เออนั่นแหละเออไปไปเออสุดยอดไปเลย
เย้ let's go
ไปไงต่อ
บ๊ายบาย
เอ๊ะ
คือ checkpoint นั่นแหละฮะทุกคนเกมที่เรากับคู่หูของเราจะสามารถต้านแรงโน้มถ่วงเดินไต่เป็นจิ้งจกตุ๊กแกได้อะใครไปได้ถึงกี่เมตรคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะฮะถ้าอยากให้หมากับลูกพี่มาเป็นจิ้งจกตุ๊กแกดูโอกันแบบนี้ต่อก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอัญเชิญพี่เหรอแล้วก็อัญเชิญพี่
อัญเชิญฮัสกี้
อัญเชิญพี่เหรอ
แกจะอัญเชิญอะไรบ่อยๆว่าฉันอยู่ตรงนี้เนี่ย
อัญเชิญพี่